หลิงเอ๋อช่วงนี้ท่านก็งานเยอะอยู่แล้วทำไมลูกถึงได้ชอบสร้างปัญหาฮะ เข้าไปในสวนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากท่าน เจ้าเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย ท่านพ่อหลิงเอ๋อเปล่านะเจ้าค่ะ เทียนหายข้าบังเอิญไปเจอนางที่กำลังประสบปัญหาที่แถวทางเข้าเลย ข้าคิดว่าอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับนาง เจ้าก็อย่าไปตำหนินางเลยนะ เอ้ยท่านก็อย่าปกป้องนางนักสิ ขอบคุณนะคะท่านพี่ที่ช่วยหลิงเอ๋อไว้ ข้าได้ยินมาว่ามีคนตั้งใจมาพบหลิงเอ๋อเหรอ ถวายบังคมขอรับฝ่าบาท ที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาอธิบายเรื่องเข้าใจผิดกับหลิงเอ๋อ และอีกเหตุผลหนึ่งข้าตั้งใจจะมาสู่ขอลูกสาวของท่านอย่างเป็นทางการขอให้ท่านช่วยพิจารณาด้วย ว่าไงนะ เจ้าอยากจะมาสู่ขอลูกสาวของข้าเหรอ ขอรับอันที่จริงข้ามีใจให้นางมานานแล้วข้ารอโอกาสที่เหมาะสมจะมาสู่ขอนางตั้งนานแล้วสินสอดทองมั่นข้าก็มีแล้ว ข้าจะเข้าไปแทรกแซงได้อย่างไรกันในเมื่อพวกเขาพูดตั้งแต่เรื่องแต่งงานกันแล้วแบบเนี้ยแผนของเซียวอี้ซินก็สูญเปล่านะสิ ทำไมท่านพี่ถึงไม่เห็นตอบสนองอะไรเลยหรือท่านพี่จะคิดว่าท่านพ่อจะต้องปฏิเสธนะ ถึงแม้ว่าครอบครัวของเจ้าจะสนิทกับพรรคของเราแต่ว่าเจ้าก็ไม่ได้ค่อยสนิทกับหลิงเอ๋อไม่ใช่หรือ แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้านั้นรักลูกสาวของข้าจริงไม่ได้ชอบนางเพียงเพราะฐานะของนางนะ ท่านหัวหน้าพรรคความรู้สึกที่ข้ามีต่อหลิงเอ๋อนั้นฟ้าเป็นพยานได้ถึงแม้ว่าหลิงเอ๋อจะไม่ค่อยอยู่ที่พรรคแต่นางมักจะไปเต้นรำที่โรงเตี๊ยม ในฐานะที่ข้าเป็นลูกค้าข้าไม่เคยพลาดเลยสักครั้งข้ามักจะพบกับนางที่นอกพรรคเสมอ เรื่องที่หลิงเอ๋อไปที่โรงแรมฟีนิกซ์นั้นข้าไม่เห็นรู้เลย ที่แท้พวกเจ้าก็แอบไปพบกัน ท่านพ่อคะหลิงเอ๋อก็แค่ไปเต้นรำ ข้าพยายามขอให้นางมาเป็นคนรักของข้าอยู่เสมอมา แต่เมื่อไม่นานมานี้นางได้เข้าใจผิดว่าข้าจะแตะอังนาง ดังนั้นข้าได้ตัดสินใจแล้วข้าจะไม่แต่งงานกับหญิงใดนอกจากนาง ว่าไงนะแตะอังเหรอ นี่เจ้าหมายความว่าเจ้าจะรับผิดชอบนางงั้นหรือ ท่านพ่อ หลิงเอ๋อก็แค่ไม่ทันระวังแล้วก็ตกจากรถมาพร้อมกับเขาและเขาก็ล้มลงมา ตอนแรกเราอุตส่าห์จะใช้เรื่องนี้ท่านพ่อไล่เขาไปแต่ไม่นึกเลยว่านอกจากเขาจะไม่สำนึกผิดแล้วยังจะกล้ามาสู่ขอเราอีกเนี่ย ลูกสาวของข้านางบริสุทธิ์และสูงส่งนางจะไปทำเรื่องแบบนั้นกับชายหนุ่มได้ยังไง ตระกูลหลินก็เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในเมืองนี้ไว้ข้าขอคุยเรื่องนี้กับพ่อของเจ้าก่อนก็แล้วกัน ท่านหัวหน้าพรรคพ่อของข้าจะต้องเห็นด้วยอย่างแน่นอนครับ ท่านพ่อข้ากับท่านพี่หลินเราแค่คนรู้จักกันก่อนหน้านี้มันแค่อุบัติเหตุเท่านั้นเฮ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย ฟุบฟุบ แล้วท่านพี่เองก็เคยบอกว่าจะช่วยหลิงเอ๋อตามหาสามีที่ดีที่สุดนี่ท่านพี่ลืมไปแล้วเหรอ ฮะ เจ้าก็เหมือนกับอัญมณีล้ำค่าของพรรคเรา ดังนั้นเจ้าจะต้องแต่งงานกับชายที่ดีที่สุดเท่านั้น <laughs> ตัวตนจริงๆของเจ้าคือใครกันแน่ แล้วมีเพื่อนร่วมทีมไหม เออ คอยดูเถอะ ข้าจะถอนพิษเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ตอบคำถามของข้างั้นเหรอเนี่ย หรือจะให้ข้าถอดเสื้อผ้าเจ้าออกให้หมดก่อนกันล่ะ แต่เจ้ากล้าหรือไง เจ้าก็รู้จักเรื่องพิษดีนี่ เพราะงั้นเจ้าก็น่าจะเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ดีนะ ตอนนี้ข้าสามารถทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ เอ๊ะ หนุ่มน้อยเลิกต่อต้านดีกว่า พี่สาวจะได้ช่วยเบามือกว่านี้ จากไม่อยากถูกกระทำอย่างนู้นอย่างนี้ก็ยอมซะดีๆเถอะนะ เจ้ามันผู้หญิงน่ารังเกียจ ถึงแม้การวางยาพิษคนอื่น เมื่อกี้จะเป็นการป้องกันตัว แต่พฤติกรรมของท่านในตอนนี้ถือเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ คนที่มีสามีแล้วอย่างท่านควรจะต้องระวังการกระทำด้วยขอรับ เฮ้ยอะไรกัน ข้ากำลังมีความสุขแท้ๆ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงสูญเสียการควบคุมล่ะ นี่มันอะไรกัน เจ้าเป็นอะไรนะ ร่างกายของเขาจะปล่อยพิษร้ายแรงในตอนที่เขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ มันเป็นกลไกอัตโนมัติ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวข้าจะดูดซับมันเอง เจ้าเด็กเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เกือบไปแล้วเรา เฟยเอ๋อ ฟูด ปกติแล้วจะไม่มีพิษชนิดไหนที่ใช้งานกับเขาได้ ไม่นึกเลยว่าครั้งนี้เขาจะหมดสติไป ยังดีนะที่พิษของเราถูกผสมกันบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบัน เฟยเอ๋อ เจ้าเด็กเนี่ย คือเจ้านายของเจ้างั้นเหรอ แล้วเขาเป็นใครมาจากไหนเหรอ เขาคืออยู่เหิงน่ะ มีฉายาว่าเทพแห่งพิษ เขาได้ทำการเก็บพิษหลายชนิดไว้ในตัวของเขา เลยทำให้เขามีลักษณะเช่นนี้ เทพแห่งพิษอยู่เหิงเหรอ นี่ไม่ใช่ใบหน้าที่แท้จริงของเขางั้นเหรอ พิษสามารถเปลี่ยนรูปลักษณะคนได้ด้วย ร่างกายของเขาค่อนข้างพิเศษน่ะ เพราะร่างกายคนทั่วไปไม่สามารถรับพิษได้หลายชนิด เพราะงั้นก็เลยมีเพียงเขาที่มีรูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนไป หืม ข้ารู้สึกว่าเขาจะตัวโตขึ้น โตขึ้นจริงด้วย พิษของเขาถูกถอนออกมาหมดแล้วเหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นร่างที่แท้จริงของเขา ดูเหมือนเสื้อผ้าจะรัดนิดหน่อยนะ ทำไงต่อไปดีนะ ด้านหลังโรงแรม ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม แล้วของล่ะ จะเอามาส่งเมื่อไหร่ ไปในช่วงนี้แหละ ท่านก็เอาเวลาไปดูแลแขกคนพิเศษเถอะนะ แล้วท่านจะได้ของตอบแทน ขอรับไม่มีปัญหา ช่วงนี้มีแขกน่าสงสัยเข้ามาพักบ้างไหม ก็มีคู่รักคู่หนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ฝึกฝนตนนะ เหมือนพวกเขาจะรวยมาก แล้วก็มีอีกคนนึงที่ถูกท่านพี่ฟินิกซ์พาตัวไป ฮะ ว่าไงนะ ทั้งสองคนนั้นหน้าตาดูไม่คุ้น แถมยังพาเด็กมาด้วยขอรับ และดูเหมือนว่าฝ่าบาทจะต้องการจัดการหนึ่งในพวกเขา แต่สาเหตุข้าเองก็ไม่ทราบแน่ชัด ถ้าพวกเขากลับมาที่นี่ก็ช่วยจับตาดูแล้วกันนะหากมีอะไรคืบหน้าก็รายงานข้าด้วย ขอรับ ไม่รู้ว่าที่ฟีนิกซ์พาตัวพวกเขาไปนั้น จะเกี่ยวข้องอะไรกับคำทำนายไหมนะ ดูเหมือนจะต้องไปสืบให้รู้ซะแล้ว พรรคฟีนิกซ์ไหนๆฝ่าบาทก็พูดแบบนั้นแล้ว หลิงเอ๋อข้าจะเป็นสามีที่ดีที่สุดให้เจ้าแน่นอน ท่านพี่หลิน ทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคตนะ เรียกตัวเองว่าสามีของหลิงเอ๋อน่ะ มันเกินไปนะ ท่านพ่อกับท่านพี่ของน้องก็อยู่ตรงนี้ด้วย คือ หลินเทียนเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับชีวิตของหลิงเอ๋อเพราะงั้นข้าจะขอคิดให้ดีก่อน วันเนี้ยเจ้าก็กลับไปก่อนเถอะ ถ้าเจ้ายังไม่เปลี่ยนใจไว้พวกเราค่อยคุยกัน ข้าเข้าใจแล้วขอรับ ท่านหัวหน้าพรรคฝ่าบาทงั้นข้าขอตัวก่อน หลิงเอ๋อเจ้ากับเทียนหลินมันยังไงกันแน่ ก็เขาอยากแต่งกับข้านั่นแหละค่ะท่านพ่อ ก่อนหน้านี้ก็ตามถือมาส่งข้า ข้าก็ไม่อยากจะต่อคำด้วย ใครจะไปรู้ว่าเขาจะมาสู่ขอข้าแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ได้บอกกับพ่อแบบนั้นเลยนะ นี่เจ้าไปทำอะไรให้เขาเข้าใจผิดหรือเปล่าล่ะ ท่านพ่อคะ ข้าเป็นลูกสาวท่านนะ ไม่เชื่อข้างั้นเหรอ แล้วขนาดตอนนี้อยู่ต่อหน้าท่านฟีนิกซ์ ท่านพ่อยังกล้ามาว่าข้าแบบนี้อีก <coughs> พอได้แล้ว ข้าดูก็รู้ว่าหลินเทียนนะไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆแน่ เทียนหาย เจ้าก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้ดีด้วย ขอรับฝ่าบาท ท่านพี่คะ ท่านพี่เชื่อว่าน้องไม่ได้เป็นอะไรกับพี่เทียนหลินน้องก็ดีใจจริงๆ หลิงเอ๋อมีเรื่องอยากจะถามเจ้าค่ะ ว่ามา หลิงเอ๋อกลัวว่าพี่หลินยังจะตามตื้อที่โรงเตี๊ยมอีก ถ้าต่อไปหลิงเอ๋อไปเต้นรำที่นั่น ท่านพี่ฟีนิกซ์จะช่วยไปรับหลิงเอ๋อได้ไหมคะ ร่างกายของเขาหยุดการปล่อยพิษแล้ว <laughs> งั้นก็ถอด <laughs> ทาดิก <laughs> ที่รักข้ากลับ เอ๊ะ ให้เจ้านั่งน้ำลายย้อยอยู่อย่างนั้นล่ะ นี่มันหมายความว่าอย่างไงกัน นี่มันยังไม่ชัดอีกเหรอ ข้ากำลังล่วงเกินเด็กหนุ่มยังไงล่ะ นี่เจ้า เรื่องที่ข้ามีสามีแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องให้ท่านมาย้ำหรอกนะ ท่านคิดว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วทุกคนต้องมีแค่สามีตัวเองคนเดียวงั้นสินะ เพราะงั้นท่านเลยเกลียดผู้หญิงอย่างข้าน่ะ นี่นางหมายความว่าในใจของนางไม่ได้มีข้าเลยงั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่ต้องติดตามข้าแล้วล่ะ นี่เจ้ากำลังไล่ข้าใช่ไหม เปล่านี่ ท่านช่วยเหลือข้าไปตั้งหลายครั้ง ข้าจะไปกล้าไล่ท่านได้ยังไงกันล่ะ แต่ถ้าหากท่านเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา ท่านจะไปตอนนี้ก็ยังทันนะ เจ้ามีอะไรปิดบังข้าอยู่หรือเปล่า ข้าไม่ได้ชอบเจ้า แต่ถ้าหากมันเกิดขึ้นในสักวันแล้วก็ข้าจะเป็นฝ่ายไปเอง ก็ได้ ข้าจะบอกความจริงก็ได้ ข้ากำลังถอนพิษให้กับเขา ในร่างกายเขามีพิษอยู่มากมาย ข้าก็เลยกำลังตรวจสอบว่าร่างกายของเขาเพื่อหาจุดกำเนิดของพิษน่ะ ถือโอกาสได้ห่างไปด้วยเลย <laughs> แล้วทำไมเจ้าไม่บอกความจริงกับข้าตั้งแต่แรกล่ะ เมื่อกี้ข้ากังวลว่าถ้าสามีของข้ารู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของท่านขึ้นมาเนี่ย ข้าจะถูกเขาตีเข้านะ ข้าไม่อยากให้เขาโกรธก็เลยตั้งใจพูดแบบนั้นกับท่านไปนะสิ สามีใจง่ายของเราถือเป็นคนที่มีอำนาจและคอยหนุนหลังเราเลย หรือว่าจะเป็นเพราะคำพูดของเราเมื่อกี้ ตอนนี้นางก็เลยอยากจะไล่อายุน ที่แท้นางก็แคร์คำพูดของข้าอยู่บ้างสินะ ยังไงซะเราก็เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมทางกันเท่านั้น พวกเราต่างก็บริสุทธิ์ใจ ข้าจะไม่สร้างปัญหาให้กับเจ้าแน่นอน ก็ได้ก็ได้ ข้าผิดเองแหละ ดูเหมือนว่าการจะกำจัดอายุนออกไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนี่ แล้วคนที่มีพิษอยู่ในร่างกายคนเนี้ยทำไมถึงได้มาอยู่ที่ห้องของเจ้าได้ล่ะ ก็เขาเข้ามาในห้องของข้าเองจะมาขืนใจข้านี่ แต่สุดท้ายก็ถูกข้าเล่นงานซะเอง <laughs> อยู่เหิง เอ๊ะท่านรู้จักเขางั้นเหรอ เทพแห่งพิษอยู่เหิง ทำไมพวกเราต้องตามหาตัวก็ด้วยล่ะ ก็มีสิ่งที่พวกเราต้องการอยู่ยังไงล่ะ และบางทีฟินิกซ์ก็อาจจะเป็นประโยชน์ แล้วภารกิจของพวกเราล่ะ ยานจื้อน่ะเหรอ รอให้ได้ของที่ต้องการมาก่อนไว้ค่อยพานางกลับไปทีหลังก็ได้ แล้วข้าก็มีลางสังหรณ์บางอย่าง เราอาจจะได้เจอเรื่องที่น่าประหลาดใจก็เป็นได้ จะเรียกว่ารู้จักก็ได้นะ ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอเขาที่นี่ เกือบจะร้องตะโกนออกมาแล้วสิ ท่าทางของท่านน่าสงสัยจังเลยนะ เจ้าคิดมากไปแล้ว ก็เป็นเซียนด้านพิษอยู่นะ ฉายาก็คือเทพแห่งพิษ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ใครๆก็รู้จัก ไม่นึกเลยว่าอยู่เหิงจะมีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ งั้นเราจะแย่ไหมเนี่ย ว่าแต่เจ้าเถอะนะ ฐานะของเขาก็ใช่ว่าจะธรรมดา ทำไมเขาต้องขืนใจเจ้าด้วยล่ะ อยู่เหิงจะสนใจแต่พิษเท่านั้น ทำไมถึงได้จ้องเล่นงานนางกันนะ ที่ท่านถามแบบเนี้ย หรือว่าท่านสงสัยข้าว่าข้าชอบเขา แล้วข้าก็เป็นฝ่ายอ่อยเขาก่อนอย่างนั้นเหรอ แต่เขากัดขืนข้าก็เลยวางยาพิษเขางั้นสินะ ถ้าไม่มีเจ้าแดงแล้วก็ป่านเนี้ยเราก็คงจะทำแล้วจริงๆ <laughs> มันก็มีความเป็นไปได้สูงอะนะ เขาบุกเข้ามาในห้องของข้าแต่ยังใช้สัตว์อสูรจับตัวข้า ถ้าไม่ใช่เพราะข้าฉลาดหาวิธีตอบโต้ได้ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรข้าบ้างน่ะ ที่พูดมามันก็เหมือนกับนิสัยของอยู่เหิงจริงๆ ท่านกลับมาไม่ทันช่วยข้าข้าก็ไม่ว่าแล้วนี่ท่านยังสงสัยข้าอีกเหรอ เฮ้ยผู้หญิงของข้าคงไม่ถูกจัดการได้ง่ายหรอกนะ ข้าเห็นเจ้าถอดเสื้อผ้าเขาหน้าตาระรื่นไม่เห็นจะต้องการความช่วยเหลือจากข้าเลยสักนิด ข้ากำลังช่วยเขาน่ะทำไมท่านต้องว่าร้ายข้าแบบนั้นด้วยข้าโกรธตัวแล้ว ที่รักข้าผิดไปแล้วฟุบ งั้นท่านจะง้อข้าอย่างไงล่ะ เจ้าอยากได้อะไรล่ะ ทำไมข้าถึงได้ถูกเจ้าล่อลวงง่ายนักนะ ข้าว่า <laughs> ยู่เหิงทำให้ข้าอยากเห็นเนื้อหนังของชายรูปงาม ตอนนี้ข้าอยากจะเห็นอายุในตอนถอดเสื้อผ้าซะแล้วสิ ซื่อ ไม่สนใจยู่เหิงแล้วเหรอเจ้าคะเขาอาจจะปล่อยพิษอีกครั้งก็ได้ เกือบลืมเขาไปเลยแฮะ นี่มันอสรพิษยักษ์เกล็ดแดงของยู่เหิงนี่ เลิกเล่นดีกว่าอันที่จริงก็จ้องเล่นงานข้าเพราะเสี่ยวเอยน่ะเขาบอกว่าเสี่ยวเอยเป็นสัตว์อสูรหายาก งูดำของเจ้าน่ะเหรอ ถ้ายู่เหิงสนใจแล้วแล้วก็นะ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่สัตว์อสูรหายากธรรมดาขนาดแมงป่องหิมะยังยากเลยที่เขาจะสนใจและทำไมงูน้อยตัวนั้น รอให้เขาตื่นท่านก็ถามเขาดูสิตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือถอนพิษให้เขา แต่ว่ายู่เหิงนั้นเป็นเทพแห่งพิษนะเจ้าแน่ใจนะว่าเขาติดพิษจริงๆนะ ก็ไม่แปลกเพราะเซียวอี้ซินก็ไม่เบาแล้วข้าก็คิดว่ายู่เหิงคงจะไม่กล้าพูดโกหกแน่ ข้าได้ใช้พิษระงับความอยากที่ทำจากพิษของแมงป่องหิมะน่ะตอนนี้มันเลยทำให้ร่างกายของเขายุ่งเหยิงและเขาเกือบจะถูกฆ่าตายด้วยพิษเช่นกัน พิษยุ่งเหยิงเป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอ เจ้าแน่ใจนะว่าจะไม่เป็นอะไรนะ ตอนนี้เป็นห่วงข้าแล้วงั้นเหรอเนี่ย ก็ข้าก็แค่ได้ยินมาว่าพิษจากเทพแห่งพิษนั้นมันอันตรายนะ งั้นเหรอ งั้นก็น่าทดลองเลยล่ะโชคดีที่เขาพางูตัวนี้มาด้วยมันสามารถดูดซับพิษออกมาได้งั้นตอนนี้ก็เริ่มรักษาเขาก่อนก็แล้วกัน ถ้าเป็นไปตามที่เจ้าพูดมา เขาเป็นคนทำมันเองนี่ทำไมเจ้าจะต้องรักษาก็ด้วยล่ะ ข้าน่ะเป็นหญิงงามที่มีจิตใจดีราวกับนางฟ้าถ้าเขาเป็นอะไรไปเพราะพิษของข้าข้าก็รู้สึกเสียใจนะสิ ร่างกายของเขาเป็นประโยชน์ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือคะแนนต่างหากล่ะ ระบบได้ประเมินคำพูดของท่านเป็นคำพูดที่ดี พิษของก็ไม่ใช่พิษธรรมดา เจ้ารู้จักมันดีงั้นเหรอ <laughs> ไม่เลย ในเมื่อไม่รู้จักพิษก็ไม่มีทางรู้ทางรักษาพิษได้ มีแค่ต้องลองเท่านั้น ท่านเชื่อใจข้าไหม เชื่อสิ ฟิว <laughs> คาถาถอดเสื้อผ้านี้มันสุดยอดไปเลย แถมยังสามารถหมุนได้ 360 องศาอีกด้วย ฟุบ นี่เจ้ากำลังมองอะไรกันแน่ฮะ ก็ต้องเป็นพิษนะสิ ที่รักการโกหกนั้นไม่ดีเลยนะ มองใจอื่นแบบนี้เดี๋ยวสามีของเจ้าก็ตามมาจัดการหรอก งั้นไม่ดูแล้วก็ได้ งานท่านก็ดูเองแล้วกัน แล้วรายงานเขาด้วยล่ะ เฮ้ย ทำไมเราต้องรู้สึกผิดต่ออายุนด้วยนะ พิษนั้นรวมอยู่ที่หลังของเขาทั้งหมดมี5จุด เหมือนว่ามันจะแพร่กระจายไปตามเส้นประสาทนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้อาการจะไม่หนักเท่าไหร่ เป็นแบบที่ข้าคิดไว้เลย มีพิษจำนวนมากในร่างกายของเขา และมันก็เคลื่อนไหวไปตามรอบๆร่างกายของเขาราวกับเลือด และพิษใหม่ที่ถูกนำเข้าไปในร่างกายทำให้เกิดความไม่สมดุลนะ แทนที่จะถอนพิษให้เขา ข้าว่าเราควรจะกระตุ้นมันดีกว่านะ ฮะ กระตุ้นเหรอ ท่านเคยได้ยินการฝังเข็มไหมล่ะ?